ต่อไปครับเราจะ ต่อยอดกับอีกเทคนิคหนึ่ง
ค่ะ
เทคนิคนี้เนี่ยครับแท้จริงแล้วเนี่ยดัดแปลงมาจากสมาธิพาใจกลับบ้าน ของท่านติชนัทธัน
ค่ะ
นะครับแต่ผมจะเพิ่มกระบวนการส่วนตัวเข้าไปนะครับ กระบวนการส่วนตัวเราเรียกว่ารหัสนัยห้า ซึ่งตรงนี้เราจะเราจะนำไปใช้ก่อน นะครับแต่เราจะคุยกัน ในวันสุดท้ายว่ารหัสนัยห้าคืออะไรนะครับแล้วทำไมมันถึงทรงพลัง
ค่ะ
แต่ตอนนี้ลองใช้ดู นะครับ พร้อมแล้วครับค่อยๆหลับตาอีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้าลึกครับหายใจออกยาว หายใจเข้าจากจมูกสู่ท้องน้อย หายใจออกจากท้องน้อยสู่จมูก หายใจเข้าจากจมูกสู่ท้องน้อย หายใจออกจากท้องน้อยสู่จมูก สำหรับท่านนะครับที่ ไม่สามารถหายใจไปบริเวณท้องน้อยได้นะครับให้นำมือไปวางบริเวณท้องน้อยครับ หายใจเข้านะครับรู้สึกว่าท้องเนี่ยพองขึ้นนะครับ หายใจออกก็รู้สึกว่าท้องยุบลง รู้ถึงลมหายใจนะครับที่ผ่านจากจมูก ค่อยๆเข้าไปในร่างกายของเราไปสู่ท้องน้อย และจากท้องน้อยนะครับ กลับขึ้นสู่จมูกอีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้านะครับรับรู้ทุกส่วนของร่างกาย หายใจออกยิ้มให้กับทุกส่วนของร่างกาย ในกระบวนการนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่าน มอบความรัก และกล่าวคำซาบซึ้งขอบคุณ ให้กับทั่วทุกอณูเซลล์ของร่างกายของเรา ให้กับทุกอวัยวะ ให้กับทุกพลังงานครับที่ประกอบขึ้นมาเป็นร่างของเรา ค่อยๆไล่มาตั้งแต่ส่วนศีรษะนะครับลงไปเรื่อยๆ มอบความรักกล่าวคำซาบซึ้งขอบคุณ ให้แก่ทั่วทุกอนูเซลล์ ทุกๆอวัยวะ หายใจเข้านะครับ ลองสำรวจดูครับว่ามีส่วนใดของร่างกายที่รู้สึกหนักแน่นและตึงอยู่บ้าง หายใจออกครับนำความรู้สึกหนักแน่นและตึงเหล่านั้นออกไป ในกระบวนการนี้นะครับ ผมอยากให้ลองนำฝ่ามือครับไปวางบริเวณที่เรารู้สึกหนักแน่นและตึงครับ ส่งแสงสีชมพูนะครับ ผ่านฝ่ามือของเราเข้าสู่บริเวณที่เรารู้สึกหนักแน่นและตึง ลองถามเขาครับว่า มีสิ่งใด อยากจะบอกฉันไหม วันนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะรับฟังเธอ บอกฉันเถอะ บอกฉัน เมื่อเราได้รับคำตอบนะครับหรือข้อความหรือภาพ เสียงนะครับความรู้สึก จากบริเวณนั้นแล้ว จึงใช้รหัสในห้าครับฉันขอโทษ ให้อภัยฉันเถอะ ฉันให้อภัยตนเอง ขอบคุณฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ให้อภัยฉันเถอะ ฉันให้อภัยตนเอง ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ให้อภัยฉันเถอะ ฉันให้อภัยตนเอง ขอบคุณฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ให้อภัยฉันเถอะ ฉันให้อภัยตนเอง ขอบคุณฉันรักเธอ วันนี้กระจ่างแจ้งแล้ว ขอยกเลิกทุกพันธนาการทางร่างกายอารมณ์จิตใจ และจิตวิญญาณ และขอลบล้างทุกพลังงานที่ไม่มีความจำเป็นออกจากชีวิต หายใจเข้าเป็นแสงสีทอง หายใจออกเป็นควันดำๆหายใจออกไป ลองดูครับว่า มี action plan นะครับหรือว่าการกระทำใดบ้างครับที่เราสามารถทำได้ง่ายๆ เพื่อปรับเปลี่ยนนะครับ ให้ร่างกาย สอดคล้องนะครับมากยิ่งขึ้น หายใจเข้ารู้สึกดี หายใจออกรู้สึกเบาสบาย หายใจเข้ารู้สึกดี หายใจออกรู้สึกเบาสบาย หายใจเข้ารู้สึกดี หายใจออกรู้สึกเบาสบาย จากนั้นนะครับประสานมือทั้งสองไว้ที่หัวใจ จะเห็นว่าการประสานมือของก๊อฟตอนนี้นะครับ จะทำให้เรานะครับสามารถเชื่อมกับใจได้เป็นอย่างดี ให้เรานะครับกล่าวขอบคุณตนเอง ชื่นชมตนเอง และบอกรักตัวเอง ขอบคุณตนเอง ชื่นชมตัวเอง และบอกรักตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว พร้อมแล้วนะครับ ค่อยๆลืมตาขึ้นมาครับ เป็นไงบ้างครับ
เบาเลย
เบานะ
ค่ะ
ร่างกายบอกไงบ้าง มีส่วนไหนไหมครับที่หนักแน่นและตึงตอนแรก
มีรู้สึกตรงเนี้ยที่มันหายใจไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกดีค่ะก็เลยเอามือไปวางแล้วก็ถาม
อืม
ตอนที่ถามก็ ก็ได้คำตอบมาว่าอืมต้อง ตอนอาหารตอนเย็นๆนะคะต้องจัดการมันให้ดีกว่านี้
อืม หมายถึง
ต้องกินให้มันเป็นเวลา
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็คือทานอาหารเย็นให้เป็นเวลา
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเรามี action plan ยังไงบ้าง
ก็ คิดว่าคือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ดูแลตัวเองอยู่อะค่ะก็อาจจะต้องตั้งเวลาที่เราจะต้องกินตอนเย็นให้ชัดเจน
อืม ครับ
ค่ะ
อืม นะฮะ Amazing ไหมเนาะ ของทางบ้านเป็นไงบ้างครับ ร่างกายบอกว่ายังไงบ้าง นะครับ มีไหมครับ แตะตรงไหนส่งความรักเข้าไปนะครับ ถามเขานะครับ จริงๆความเจ็บปวดนะครับของร่างกายเนี่ยมันเป็นสัญญาณเนาะ
ค่ะ
ว่าร่างกายของเราเนี่ยออกสมออกจากสมดุล แต่คนส่วนใหญ่ทำยังไงครับ เวลาปวดท้องปวดหัว
ก็ ก็หายากิน
หายากิน
ค่ะ
ตอนแรกกินเบาๆก็ก็หาย
อืม
สักพักต้องเพิ่มโดส สักพักต้องเพิ่มให้มันแรงขึ้น
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับ นั่นหมายถึงอะไรครับ ทุกๆครั้งที่เราทานยาเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับการบอกร่างกายว่าเงียบไปเลยเนาะอย่าพูดมากหุบปากไป
อืมค่ะ
นะครับ ทำให้เขาอยากจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันมีตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะครับ หรือตรงเนี้ยที่มันมันออกจากสมดุลนะ เธอต้องกลับมาดูแลนะครับ เมื่อเรารู้วิธีนี้นะ
ค่ะ
นะครับ คือเราสามารถสื่อสารกับเขาได้ รับข้อความได้
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยนะครับ เราใช้รหัสในห้า รหัสในห้าฉันขอโทษให้อภัยฉันเถอะ ฉันให้อภัยตัวเองขอบคุณฉันรักเธอ มันคืออะไรครับ มันคือการที่เราเนี่ยเคลียร์พลังงานตรงนั้นออก
อืม
ฉันขอโทษนะครับ จำเป็นต้องขอโทษไหม ผมว่าก็จำเป็นนะกับร่างกาย เพราะเราทำทั้งนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
นะครับ ร่างกายจ๋าให้อภัยฉันเถอะ
อืม
แล้วก็ฉันก็ให้อภัยตัวเองด้วยที่ทำแบบนั้นไป ขอบคุณมากในการให้อภัยครั้งนี้ แล้วก็ฉันรักเธอนะ นะครับ สวยงาม
ค่ะ
ทำไมถึงต้องพูดสี่รอบ เพราะร่างกายของเรามีทั้งหมดสี่ชั้นครับ กายอารมณ์ กายจิตใจ กายจิตวิญญาณ
อืม
และที่สำคัญก็คือกายนี้ที่อยู่ในมิตินี้
ค่ะ
นะครับ การที่เราพูดสี่รอบก็หมายถึงว่าเคลียร์ออกไปทีละชั้นนะครับ ไม่ว่าเกิดจากกายหยาบ กายอารมณ์ กายจิตใจ แล้วก็กายจิตวิญญาณ
ค่ะ
นะครับ นั่นคือกระบวนการนะครับ ของคุณธัญญาเขาบอกว่าปวดไหล่นะครับ ถามแล้วทำงานหนักนะครับ นานเกินไม่พักนะครับ ก็ใช้รหัสในห้านะครับ เคลียร์แล้วก็ต้องนะครับ เอ่ออาจจะหา action plan ให้กับตัวเองว่าเราจะทำยังไงนะนะครับ ที่จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าคนเราจะสำเร็จนะทำไมผมต้องใช้ action plan คือการลงมือทำเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
ค่ะ
นะครับ หลายๆคนเนี่ยเรียนมาหลายที่นะหลายทางหลายสำนัก หลายอาจารย์ ก็ยังไม่สำเร็จสักทีเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเรียนอย่างเดียวแต่ไม่ได้ลงมือทำการลงมือทำครับ
ค่ะ
จะทำเราให้เข้าสู่เส้นทางสู่ความสำเร็จนะฮะ ตอนแรกเราต้องมีการตั้งเจตจำนงก่อน เมื่อตั้งเจตจำนงแล้วเราก็ต้องใส่ใจนะครับ ให้ความใส่ใจกับสิ่งนั้น จากนั้นเราลงมือทำ เมื่อลงมือทำแล้วนะครับ เราก็ต้องปล่อยวาง
ค่ะ
นะครับ leave it to the God hand นะนะครับ เราจึงเดินทางสู่ความสำเร็จนะครับ แล้วก็สมาธิพาใจกลับบ้านเนี่ยนะครับสามารถใช้ร่วมกันกับ Grounding Technique ได้เลย นะครับก็คือตอนแรกเนี่ยกำหนดเจตจำนงก่อนว่าพลังงานใดไม่มีความจำเป็นสำหรับข้าพเจ้าขอให้ไหลลงสู่ผืนโลก
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ ดูลมหายใจจากจมูกสู่ท้องน้อยจากท้องน้อยสู่จมูก นะครับสักพักหนึ่งเราก็เพิ่มเข้ามานะครับ ดู ทุกส่วนของร่างกาย ยิ้มให้กับทุกส่วนของร่างกาย มอบความรักคำซาบซึ้งขอบคุณให้กับร่างกายของเรา นะครับไล่ไปทีละสเต็ปทีละชั้นนะครับ ทีละส่วน จากนั้นก็ ดูครับว่ามีส่วนใดที่มันรู้สึกหนักแน่นและตึงอยู่บ้าง นะฮะสื่อสารกับเขา ใช้รหัสในห้าเคลียร์พลังงานออกไป แล้ว ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับทีละส่วนนะครับ ที่สำคัญคือ action plan ครับเราจะทำให้การดำเนินชีวิตของเราต่างไปอย่างต่างไปอย่างไรจากนี้ไป
ค่ะ
นะครับ นี่คือผมว่ามันคือ self love นะการรักตัวเอง นะครับ จากนั้นหายใจเข้ารู้สึกดีครับหายใจออกรู้สึกเบาสบาย มันก็จบกระบวนการ เป็นการทำงานที่ง่ายมาก
อืม
นะครับง่ายมาก เนาะ